กี่ทุ่มแล้วทุ่มกว่าแล้ว จริงๆแล้วพี่อะอัดคลิปนะ <laughs> สวดมนต์คาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาเงินล้านแล้ว แต่ทีนี้อัดคลิปแล้วทีนี้ข้อมูลมันเต็มมันทำเยอะมากนะทุกคน แล้วทีนี้มันก็ต้องลบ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  มันก็หายไปกับลบแล้วนะ เราก็ขอแบ่งบุญให้กับกัลยาณมิตรนะ ที่ได้เห็นคลิปนี้นะ เราสวดพระคาถาเงินล้านคาถาพระมหาจักรพรรดิคาถาสุนทรีวานีนะคะ ปัจจุบันนี้ค่ะนะ ที่เราออกไปขายของนะก็ที่เราขายของได้ขายของดีอ่ะ จริงๆเราอยากขายของดีขายของคงหมด มีวางวันก็ไม่หมดนะทุกคน อาจจะเป็นเพราะว่านะ เราเราไปเอาของทีไปช้ามาสายลูกค้าที่มาแต่เช้าอาจจะไม่ได้เจอกันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็เลยไม่ได้นะ มันก็เลยทำให้เราแบบขาดขาดลูกค้าตอนเช้าไปอย่างเงี้ยค่ะเพื่อนๆนะ ใครที่เห็นคลิปนี้นะ เราขอถามหน่อยนะ ว่าใครมีใจที่แบบว่าอยากมีรายได้เข้าบ้าน ตั้งแต่หลักล้านขึ้นไป ตั้งแต่เงินหมื่นเงินแสนเงินล้าน มีไหม มีใครมีหนี้ไหม มีใครอยากปลดหนี้ มีใครอยากมีเงินเยอะๆ เพื่อเอาไว้เลี้ยงดูครอบครัวไหม เราเชื่อว่ามีคนเหมือนเรานะ ทุกคน มีอย่าทำเสียงดังที่ลูก มีใครที่แบบต้องรับผิดชอบเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ อยากมีรายได้เลี้ยงดูพ่อแม่ไหมคะ แล้วที่สำคัญนะ เราก็เคยเจอกัลยาณมิตรมาขอเราเป็นเพื่อน สิ่งสำคัญเลยค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราอยาก แล้วเมื่อเราเจอปัญหาสิ่งหนึ่งเลยค่ะ ที่หัวใจพี่เป็น ความคิดคือคิดทำค่ะ เรียนทำเรียนทำเรียนทำค่ะเพื่อนๆ เรียนเข้าใจทำคอนเทนต์ทำคอนเทนต์ โดยที่เราอย่าพูดเลยว่า ทั้งๆที่เราอยากมีรายได้เลี้ยงดูพ่อแม่เราอย่างดี แต่เรากลับบอกตัวเองว่าเราเจอเยอะนะ เรากลับบอกตัวเองว่าเราไม่อยากได้เยอะขนาดนั้นหรอก วันนี้ข้อดีของการที่เราสร้างตัวตนกับการที่วันหนึ่งเรารวยได้ ถ้าเราหาเงินเยอะได้ เช่น พ่อแม่เราก็จะได้สบาย ท่านไม่ต้องมานั่งลำบาก ทำงานหนักอีกแล้ว เพราะท่านอายุเยอะแล้ว สอง ลูกเราจะได้เรียนจบสูงๆ เวลาเราอยากทำบุญ เราจะทำเยอะๆก็ได้ เห็นไหม มันมีข้อดีมากการที่เรามีเงินเยอะเพื่อนๆ เราสามารถเอาเงินไปทำบุญทำทานที่ไหนได้อย่างสบายใจ เรามาอธิษฐานจิตไปด้วยกันนะคะเพื่อนๆสำหรับใครที่อยากจะมาทำกับเราหรือไม่มาก็แล้วแต่
แม่ แม่ ขอกระจกหน่อย
หากว่าเรามีชีวิตดีขึ้นเรารอดเรารวย เราจะช่วยเหลือสังคมไปด้วยกันค่ะนะ ใครที่จะมาทำแบรนด์ขายสบู่ล้างหน้ากับนิดนะ ก็ต้องมีสัจจะเหมือนกันนะคะ ทุกคน เราเรียนรู้บทเรียนเดียวกันทำเหมือนกัน ช่วยเหลือผู้คนคล้ายกัน